เอาไป
มันต้องสละเดี๋ยวละมั้ง
ไป เออออกแรงนิด ไปไป เออไป เบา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  เบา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 จนคน
เบาหน่อยเบา
อย่าไปออกไปนะ
พี่โมสนุกไหม
แอนโทรศัพท์เปิดแฟลชเดี๋ยว
โอ้หนูลงน้ำเล่นเด็กยังผมไม่ได้คมนะ
จัดเลย
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
กี่รอบแล้วกี่น้ำ สองรอบ เอ้ยรอบที่สามยังอยู่นู่นยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย เออ เอาไหม เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วไหม แต่เดี๋ยวบอกขึ้นปั๊บเหนื่อยปั๊บแต่เดี๋ยวได้ละ
ไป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 
ดำไรน้องอ่ะ ลงไป รอก่อนครับรอ
ตรงนี้รับบริจาคขยะนะคะ
ครับ
เข้าใจไหม
นี่เลยขยะเต็มเลย
รับบริจาคขยะค่ะ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่น่ารักของเรา
นี่เลยขวดน้ำ
รับบริจาคค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วเอาเลยครับ
ลิฟต์ลิฟต์ ไม่มีเจ้าของเราจะลิฟต์
รับรอง เอาให้หมดเลยเป็นขยะแล้ว นี่ขยะไหม
ใช่ใช่ลงมาเลย
เอาไม่ใช่
นี่ขยะนี่ขยะ
<laughs>
อันนั้นแลกได้ไหมอ่ะ
เอาแรก
ทานให้เสร็จก่อนนะคะ ไม่นำลงไปในแอ่งเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะปรับ
เออกินให้เสร็จก่อน
ช่วยกันช่วยกันกินช่วยกันกิน
อ่า
ดีแต่ดีนะคือ
กินให้เสร็จเราทีมสุดท้ายแล้ว มากอยู่ตาดู เหนื่อยนี่เปล่า นี่เนี่ยเดี๋ยวมันวนไปทางโน้นปูนเนี่ยเนี่ยแปลงโน้น นี่เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลย
อาโมอาโม
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวหลับ
อาโมอาใหญ่
ไปเลย เบาๆ ไป เลี้ยวนะมนเลี้ยว เลี้ยว เออ
นางไอเดียบเดี๋ยวความแบบ
น่ากลัวจริงๆ ก็ตัวที่ดีเป็นกัปตันเรือเรือใจดีตัวนี้ ไปเลยไปลูก
ไปเลย
ไปทางนู้นเลย
ได้ สบายดีไหม เอ้าติดเขื่อน ไฟยังไงมันติดเขื่อน ว้าว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมก่อน
เอ้ยตายแล้ว ติดเขื่อนแล้ว
เอาจะไม่โกงไปเรือไป
ได้เรื่องไหมน้อง
หืม
ได้เรื่องหรือเปล่าตกลง
ไปด้วย เกาะพ่อไป เกาะพ่อไปอยู่ สีเขียวของเราสีเขียว
เราไม่ต้องเก็บไปจุดอยู่
จ่าย
ลามป้าไป โมเล่โมแต่
ไปไปมาใส่มาใส่มาใส่ ใส่อีก เออ
ระวังหลังนะ สบายสบายดูพอตอนนี้โมแล้ว
ไปดีก่อน ไปกว่าไปกว่าไปกว่า ไปกว่าเลยกว่าดิ มันไปใต้นะเออ
อ้อ อ้อ อ้อ
ดูสิใครมา ดูสิใครมา โม ดูสิใครมา ปลาเข้าปลาอีกแล้วโอ้ย
วางงั้น
โอ้ย ซ้ายน้ำมันซ้ายฝั่งซ้ายนี่มันล่ม เล่นแต่ขวาอย่างเดียวร้อนที่หาย เนี่ยไปข้างพี่โมนะ เออไป <laughs> สบายใจ สบายใจ
แต่ว่าว่าไปอันนี้
นะในตรงเลือกว่ามัน ป้ายไปตรงเลือกว่ามัน
นี่ ตัดไป
ไปเบาๆนะ
นี่ช่วงอันนี้ งัดไปแต่ละกัน อย่าไปลัง
เออเราเบาๆไว้
แต่มันบอกเลย
เออนั่นน่ะจิตกว้าไปจิตกว้าไปไปกว้าไป น่าที่คนลงกันเยอะๆนะ
ไอ้ลูกมีโต๊ะเลยไหม
ไม่ไม่หรอกกว้าเนี่ยกว้านี้กว้านี้ไปกว้าเข้ากว้านี่ เออเข้ากว้าไป เราไม่ไปด้านนู้น เออ ไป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 ตามกันเที่ยวเลย เออ เร่ อ่ะลง
พอดีเนาะทุกคนมาทาง